ก็ได้ขุดอยู่เนาะ พูดเลยพูดแล้วพูดแล้ว ปลาอะไร เฮ้ยดูดแล้วนะ นู่นเข้าป่าไปนู่น
หนึ่งค่านั่งเที่ยวไอ้รุ่นอะไรนะ
ดีว่า อ๋อไอ้ลอกเลยอุ้ย อุ้ย เปิดเปิดเปิด
สิมึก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 
อยู่ไหมอยู่ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของคนที่ชื่นชอบ ในการท่องเที่ยวหมายธรรมชาติ และรักในการตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับ และนี่คือช anel หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ตอนนี้นะปลาหมึกยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองบางเซาครับผม นู่นนะครับช่วงนึงก็จะไหลไปคลองเจ้าครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะไหลโคลงไปสู่คลองจระเข้คลอง ชวดงูเห่านะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวนะปลาหมึกจะ พาทุกท่านนะครับ มาตกปลาหน้าดินครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ ก็มีหลังเดียวที่อยู่ซ้ายมือนี่เฝ้าบ่อเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลานะครับ เข้าไปด้านในก็จะเป็นหมู่บ้าน แต่ปลาหมึกจะลงคันตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรง ต้น ผักกระถิน เราต้องลุยป่าไปนิดนึงครับ ไปเดี๋ยวจะสายครับผมตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ตีห้าเกือบจะหกโมงครับ Adventure แล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ สายลุย หางอีกแล้วท่านผู้ชม
เอาเอาแต่เช้าเลย
นักพัฒนา
นักพัฒนาคลองตัวนี้
ข้างในเขาเข้าไปได้นะครับ ข้างในเขาเข้าไป หางเข้าไปตกได้อยู่
อืมระวังนะขาเจ้าของ
ครับผมนะนะก็ตามสัญญาครับ ที่มีนะหลายๆท่านนะครับ สอบถามมาว่าน้าปลาหมึกใช้เหยื่ออะไรตกปลา หมายล่าสุดนะครับ ก็เป็น ลำบ่มครับผมลำตัวนี้ น้าปลาหมึกบ่มมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็แบ่งครึ่งไว้นี่ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณกิโลครึ่ง ลำบ่มแล้วก็ เป็นขนมปังไผ่เขียวครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้ได้ยี่ห้อลุงครับผมลุงหนึ่งถุง แล้วก็เป็น เค้ก butter ครับเค้ก butter ครึ่งกิโลก็ใช้ทีละครึ่งถุงครับ แล้วก็เป็น หัวเชื้อนะครับ เป็นลำเขียวของน้าชันชัยครับผม ก็ถุงหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับน้ำปลาหมึกเป็นสูตรของน้ำปลาหมึกนะครับ เพราะว่า ตามจริงก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะผสมยังไง แต่น้ำปลาหมึกผสมอย่างนี้ครับหนึ่งถุงน้ำปลาหมึกใช้ได้หนึ่ง หนึ่งถุงใช้ได้สองครั้งครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ชิปมะขวิดเทียมนะครับ ชิปมะขวิดเทียมของน้าปลาหมึกนะครับ ผม ก็กลับไปดูได้นะครับ ใน คลิปเก่าๆของน้าปลาหมึกเดี๋ยวน้าปลาหมึกปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะมาผสมกัน ง่ายๆครับผมสูตรเหยื่อน้าปลาหมึกทำแค่นี้ครับ ใช้ได้ เบ็ดห้าคัน ใช้ได้ทั้งวันเลยครับงบประมาณก็ถูก ประหยัดครับผม ครับและนี่ก็คือเหยื่อที่น้าปลาหมึกผสมมาแล้วนะครับ ก็จะมาผสมน้ำที่หมายครับผม น้ำที่หมายก็ ตักใส่กระเป๋งขึ้นมา วันนี้เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมนะครับท่านผู้ชม น้ำก็ไหลเอื่อยๆนะครับน้าปลาหมึกจะใช้วิธีผสม ค่อยๆนวดเข้าไปนะครับ แล้วก็ปั้นดูครับว่าติดหรือยัง ใช้ได้แล้วครับ ครับสำหรับ ชุดสายหน้าวันนี้นะครับน้าปลาหมึกใช้เป็นตะกร้อรีเวทขนาดสองเซนครึ่งครับ ตาเบ็ดเป็น ทรงจินุ เป็นจินุก้นรูนะครับเบอร์หนึ่งครับผมเกี่ยวเม็ดโฟมครับ ประมาณนี้เลยครับน้าปลาหมึกจะเกี่ยวเม็ดโฟมให้อยู่จุดนี้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการติดปากปลาได้เร็วขึ้นครับ สำหรับวิธีปั้นเหยื่อของน้าปลาหมึกก็ประมาณนี้ครับ สายหน้าสุดจะปล่อยเลยนะครับส่วนสายชิ่งบน น้าปลาหมึกจะใช้วิธี ติดไว้ที่ ด้านบนนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับเผื่อเหยื่อของเรา ตกลงไปแล้วอยู่ลักษณะอย่างนี้ ก็จะทำให้ปลาเข้ามาดูดฝั่งนี้ได้ครับผม ถ้าเราใส่ตรงกลางอย่างนี้บางทีเหยื่ออาจจะไปทับทับเม็ดโฟมทับตาเบ็ดของเรานะครับ สำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับน้าปลาหมึกใช้เป็นคันโอจิซังนะครับสายหวานครับผม เวทอยู่ที่ หกขีดสิบสองครับ ระยะหกฟุตครับผมสายเอ็นสิบปอนด์ครับเป็นสายเอ็นของเทนโซสตอง ตะกั่วยี่สิบกรัมครับผมน้ำค่อนข้างที่จะไหล นะครับก็เดี๋ยวเนื่องจากว่าหมายเนี่ยเป็นหมายใหม่นะครับเป็นหมายดิบๆหมายใหม่เลย น้าปลาหมึกก็เลยมีลำลำที่ร่อนนะครับมา เหมือนทุกหมายที่น้าปลาหมึกไปไปเปิดไว้ครับ น้าปลาหมึกจะมาปล่อยครับผมจะลงตรงหน้าเบ็ดเลยครับเพื่อให้น้องปลาเขาได้กินแล้วเขาก็จะมาลุย เข้าฝูงเร็วๆ ไปให้น้าปลาเล็กปล่อยเลยครับ
เอาเยอะไหม
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม หกโมงกับอีกสามสิบห้านาทีครับ มีกำลังใจให้กันครับผมหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวมันหมานครับผม
พี่มุกพี่มุกกดกดกด
โอ้โห โอ้นั่นนะครับทันทีเลยครับผม โอ้ มาเลยเนาะ
ปลาอะไร
โอ้
ดึงแรงด้วยนะ
สีแดงเลยครับพี่ โอ้โหนะปลาเล็ก
นั่นนะคะเมื่อกี้กดแรงมากเลย
ดูกล้องนี่หน่อยดูกล้องนี่หน่อยนะได้เห็นไหม
เห็นไหม ไหนไหนไหน
อุ้ยเข้าป่าแล้วนู่น
เฮ้ย
ป่าแล้วนู่นนู่น
เห็นไหม มายังมายัง
โอ้ยป่ารับแขก
มาแล้ว แขกรับเชิญ
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ พูดเลยพูดแล้วพูดแล้ว ปลาอะไร อู้ อู้
มุดดินเปล่า
มุดดินอีกแล้วนะเพชร โอ้ย แต่ดูลักษณะไม่น่าใช่ซักเกอร์นะแต่ว่ามันเข้าตอไปแล้วอะ
มันมุด
โอ้นู่นนู่นนู่นขึ้นแล้ว นู่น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  นู่นนู่นขึ้นโอ้ยยี่สกจริงๆนี่นี่ของตักมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหนของตั้งที่ไหน ไหนของข้า
มาแล้วครับ
นอนค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาตักข้าว
มาตักปลาแล้วครับน้าเพชรมาตักปลาครับ โอ้
วิจริงๆ
ไซส์สวยด้วย อุ้ยขอบคุณครับโอ้นั่นบ้าแล้ว
มาถูกจังหวะ
คอนเทนต์เราต้องได้เปียกน้ำจนได้ ไม่ได้บิงมือเลยโอ้ยนั่นนะ โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะเพชรด้วยครับผมบางดี fishing ครับ นี่มือตัก มาดูวันนี้เราจะมาตกปลาด้วยกัน เฮ้ยมันมัน มาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นยี่สกไซส์แวนครับน่าจะเจ็ดขีด สวยงามครับผมมันมันครับมาแต้มแรกเกือบเก้าโมงครับ นู่นมือตักผม <laughs> คอนเทนต์เราสองคน คนหนึงต้องได้เปียกน้ำ <laughs> เปียกจริง
หมานหมาน
มันหมานมันหมาน นี่ดูดแล้วละ นู่นนู่นไผ่เลยโอ้ยบ่อยู่อีก ไผ่ไปเลย โอ้ยสิ่งเดียว อะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้นะเพชร น่าจะยี่สกเลยนู่นนู่นไผ่ไปนู่นเลย นู่นเข้าป่าไปนู่น
เข้าป่าไปแล้วนะนะ ออกยัง
อุ้ยเข้าป่าเลย
ปลาผักตบนั่นเหรอ
เออ ต้องใช้ต้องไปลอยน้ำข้ามไปเอา โอ้เสียดายเลยเปิดเบรกหวานโพด นะเพชร ต้องตัวว่ายข้ามน้ำไปแล้วแหละโอ้ยยังอยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะนะมาแล้ว
นู่นนู่นนู่น
พายมาเลย
ตักให้หน่อยตักให้หน่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ฝั่งข้างล่าง
นี่นี่
ไหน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 
โอ้ยมันวิ่งเข้าฝั่งแล้วอ่ะ
ทางไหนซ้ายเอาเถอะยกขาก่อนยกขาก่อน
นี่ นี่นี่ไอ้ที่คล้องเออ นี่นี่อยู่นี่
ไหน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 
นี่นี่นี่วิ่งไปนู่นแล้วนู่นนู่น นู่น
ไหนมัน
อยู่ใกล้เลย โอ้
มาอีกแล้วอุ้ย
เว้ย นี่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  เอ้ยสวยครับผมขอบคุณคร
โอ้ย
<laughs>
ับ มาอีกแล้ว
น้ำเพชรเปียกน้ำอีกแล้ว
น้าเพชรได้เปียกน้ำจนได้ โอ้โหใช้สวยอยู่ตัวนี้เอาน้าเพชรเอาไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขออนุญาต เอ้ย ลอกลั่นปี๊ดเลย
อ่ะติดตัวนี้แค่นี้ นี่นี่นี่
ได้แล้วโอเคมันมา
อ่ะ
เดี๋ยวน้าเพชรเดี๋ยวเราก็ไปตักให้น้าเพชรเหมือนกัน
<laughs>
อืม ขอบคุณครับ
ว้าวอีกแต้มเลยครับ
แต้มที่สองครับนะนะ ก็อาจจะกินห่างนิดนึงตอนนี้เพราะว่ามาปลาไหมเนี่ยส่วนมาก คลองนี้นะครับส่วนมากแล้วเขาจะกินประมาณทักเก้าโมงกว่าตอนนี้ก็จะเกือบสิบโมงแล้วครับ แล้วก็เป็นหมายที่เราเพิ่งเปิดใหม่ด้วยครับผม ไปตามดูตามเชียร์กันต่อครับ โอ้ตรงนู้นนะป้าเนี่ยตรงนั้นนะครับที่ดีอะ
เฮ้ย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  นู่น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 
มามาตามมาตามมา โอ้ผมไม่ตกหยุดแล้วนะประยุทธ์ กระโดดเลยครับเมื่อกี้นี่ใหญ่ด้วย โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เอาเอา โอ้ยอย่าให้มันโดดขนาดนั้นโอ้ สวยสวยสวย โอ้โห มาแล้วครับผม สุดยอดเป็นไงล่ะครับ
ไอ้รุ่นอะไรเนี่ย
ดีบ้า อ๋อไอ้ลอกเลยอุ้ย
เอาอีกแล้ว
อุ้ย เปิดเปิดเปิด
สวยสวย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ยไม่อยู่โอ้ยอยู่อยู่อยู่
อยู่ไหม เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ไซส์นี้กันเอา
ได้อยู่ได้
โอ้โหไซส์แหวน
แรงดีจริง
อืมหืม ขอบคุณครับ
มันโดนจังหวะอีกแล้วนะเพชร
น้าเพชรเดินมาคุยด้วยพอดีโดนอีกแล้ว นั่งอยู่นี่เลยไป
<laughs>
โอ้
พี่มึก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 
อยู่ไหมอยู่ไหม น้าปลาเล็กจัดแล้ว
ไปนู่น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 
โอ้วิ่งแล้วนู่นนู่นนู่น โอ้โหน้าปลาเล็กจัดแล้วโอ้โห นู่นมาแแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ยท่านผู้ชม นับปลาเล็กก็ได้งัด เอ้ย นี่เอาให้นับปลาเล็กไปโชว์ เฮ้ยว่าแล้วเมื่อกี้มันดึงอยู่ <laughs> นี่ จะโชว์หน่อย
นี่ไง
ตรงนี้ตรงนี้นี่
มาโซ่หน่อยนะปลาหมึก
มาแล้วครับแต้มที่สี่ครับผม นะปลาเล็กก็ได้งัดครับโอ้โหตอนนี้มาทีๆนะครับ มันมานะผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมง ก็เงียบมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยครับเราก็นั่งทนเพื่อจะมีมา แต่ว่าน้ำเปลี่ยนสีครับพอสิบเอ็ดโมงน้ำเปลี่ยนสี ก็มีเรือมาก็ยิ่งสวะก็ยิ่งไหลมาแล้วก็ ที่ ที่น่า คิด ก็คือ เป็นดงเลยครับผมเป็นดง ปลาดูด ปลาซักเกอร์ครับผมเยอะมาก ไม่มีตะเพียนเลยครับ ที่กินเบ็ดเราก็น่าจะฝ่าดงซักเกอร์มากินเบ็ดได้ครับ <laughs> ก็เลย วันนี้ก็น้าปลาหมึกก็เดี๋ยวสรุปแต้มให้ได้ชมครับก็ถ้าใครอยากจะมานะครับน้าปลาหมึกก็ถางป่าไว้ให้เรียบร้อยแต่ขอคำสัญญานิดนึงครับว่าเข้ามาแล้ว รักษาความสะอาดด้วยครับเก็บขยะกลับคืนไปน้าปลาหมึกเก็บหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวคันก็เก็บแล้วเดี๋ยวจะสรุปแต้มให้ได้ชมครับ ก็ถือว่าพอได้งัดครับผม ยี่สก สี่แต้มครับ พอได้กับข้าวไปฝากน้อง ไปขึ้นไปถ่ายรูป ก็เพราะความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันครับ เราจึงไม่หยุดที่จะค้นหาหมายดีๆหมายเด็ดๆมาฝากทุกท่านครับ สำหรับสูตรเหยื่อในวันนี้นะครับ น้าปลาหมึกก็ลงเอาไว้ให้ชมแล้ว ใครที่อยากจะเห็น ชิป มะขวิดเทียมก็ปักลิงก์ไว้ให้เช่นกันครับ ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันแชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายคืองานของเราครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับและอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สอบถามก็ได้ครับผม ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับแล้วครับนะนะ ฝนมืดตึ๊บมาเลยท่านฝนไม่มาไล่นี่ผมยังไม่ถอดใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาซ้ำให้ชมอีกครับผม เสียดายเสียดายไม้กำลังสวยๆเลยไป
ล่างแล้ว
แปลงร่างเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ปลา เดี๋ยวปลาสำหรับวันนี้ก็จะให้น้าเพชรนะครับ โอ้
ได้ตัวเล็กมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ ของน้าเพชรก็พอได้ครับนี่
เพราะหมายนี้ไม่ตียี่สก
อืมหมายนี้
อันนี้ตะเพียนเราไม่เข้า
ปลานิลตะเพียนไม่ยอมกินเลยครับ
ยี่สกล้วน
มีมีแต่ยี่สกกับซักเกอร์
ๆยี่สกกับซักเกอร์
โอเคครับ
ฝนลินแล้ว
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะเพชรตอนนี้
ครับ วันนี้เราหนีฝนกันก่อน
เสียดายเสียดายครับไม้ยังสวย ไม่มีปลากวนเลยครับไม่มีปลาอย่างอื่นกวนเลยมีแต่ยี่สก โอเค โอ้
โอ้
หวานอยู่นี่
หลายแต้มอยู่
โอ้ฝนลงเม็ดแล้วโอเคครับผมแล้วเจอกันที่หน้าครับ
โอเคครับผมพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอ้โชคดี
เราเก็บคันทันเนาะ
โชคดีมากเลยเก็บคันทันครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเรามีหมดยอดเปียกหมดยอด <laughs> โอ้